สวัสดีครับ วันนี้ จะเปลี่ยนแบต รถคันนี้นะฮะ โดยใช้เครื่อง topdon Tornado สี่พัน นะครับ ในการเลี้ยงไฟนะฮะ แบตที่ผมจะเปลี่ยนจะเป็นรุ่นนี้นะฮะ
มาตัวเนี้ย
แบตที่จะเปลี่ยนนะครับเป็น Amaron นะครับ แอล เอ็น สาม นะฮะ เดี๋ยววัดค่า ซี ซี ดูก่อนนะครับ ซี ซี แปดร้อยห้าสิบ นะครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนลง ไททันนะฮะ ขั้นตอนแรกนะครับ เดี๋ยวจะเอาตัวรัดแบตออกก่อนนะฮะ เดี๋ยวช่างก็เอาตัวรัดแบตออกก่อน ก่อนที่จะใช้เครื่อง มาเลี้ยงไฟนะครับ แล้วเราก็คลายน็อตนะครับขั้วบวกขั้วลบออกนะครับ ให้หลวมนะฮะ โอเค หลวมแล้วนะ คลายขั้วบวกเลย โอเคครับ แล้วเราเอา เครื่อง topdon นะครับ ทอร์นาโด สี่พัน นะฮะ ตอนนี้เครื่องยัง ไม่จ่ายไฟนะครับ ปิดสวิตช์ไว้อยู่นะฮะ
มันไม่ได้ วันนี้ได้แล้วนะ
เราปักคีบคีบก่อนนะครับ คีบไปถูกขั้วนะครับ
อืม
เมื่อเช็คแล้วนะครับ คีบถูกขั้วแล้วนะฮะ เราก็จะ มาเปิดสวิตช์นะครับ เลือกเป็นโหมด supply นะครับ อ่าตอนนี้เครื่องทำหน้าที่เป็น switching เป็นแหล่งจ่ายไฟนะครับ เราก็จะปลดขั้วลบออกก่อนนะครับ ตอนปลดต้องระวัง อย่าให้ปากคีบหลุดนะฮะตอนนี้ ที่สำคัญคือขั้วบวก ขั้วบวกนะครับอย่าให้โดนตัวถังรถนะฮะ ต้องใช้ความระมัดระวัง เมื่อถอดออกแล้วนะครับ ก็ยกแบตออกจากรถควรจะทำสองคนนะฮะ เราก็ใส่ขั้ว บวกลงไปนะครับ
อืม พอดี
อ่าฮะแล้วก็ใส่ขั้วลบนะครับ
อยู่ไหม รู้จักไหม
เมื่อใส่ขั้วไปแล้วนะครับปลดปากคีบนะฮะปลดปากคีบขั้วลบก่อนนะครับ แล้วปลดขั้วบวกออกครับ เป็นอันเรียบร้อยนะครับการเปลี่ยนแบตโดยใช้ เครื่องชาร์จ topdon นะครับทอร์นาโด สี่พัน นะครับโดยใช้โหมด supply นะฮะเป็นตัวจ่ายไฟให้รถนะครับ ไม่ต้องตั้งนาฬิกาใหม่นะครับไม่ต้องกลัว กล่องจะล็อกนะฮะ อันนี้เป็นอีก วิธีการใช้อีกแบบหนึ่งนะครับของเครื่อง topdon ทอร์นาโด สี่พัน นะครับแต่ต้อง ใช้ความระมัดระวังนะครับผู้ที่จะทำต้องมีความชำนาญนิดนึงนะฮะ ต้องระวังขั้วบวกนะครับไม่โดนตัวถังรถ ไม่อย่างนั้นนะครับจะเกิดการช็อตนะครับ รถเสียหายได้นะฮะ ก็คลิปนี้สั้นๆนะครับ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ